รู้ไหมครับลอตเตอรี่ก็ใช้ฟอกเงินได้ลอตเตอรี่ฟอกเงินยังไงเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับสมมุติว่าถ้าผมเนี่ยทำธุรกิจผิดกฎหมายอาจจะเปิดเว็บพนันนะฮะหรืออาจจะไปรับเงินใต้โต๊ะมาหรือเงินคอร์รัปชันมาแล้วผมอยากจะเอาเงินสีเทาเนี่ยที่มันอยู่นอกระบบฟอกให้ขาวเนี่ยโดยจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าลอตเตอรี่เนี่ย เรื่องนี้ไม่ยากเลยครับ ผมก็แค่ตั้งตนเป็นคนที่รับซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลนะฮะโดยอาจจะซื้อผ่านคนทั่วไปหรือว่าซื้อผ่านนายหน้านะฮะหรืออาจจะไปรับซื้อต่อจากแผงโดยปกตินะครับถ้าเขารับซื้อรางวัลเนี่ยคุณก็ต้องหักค่าธรรมเนียม 2% หรือบางที่ก็ 1% อะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่หักค่าธรรมเนียมนะฮะผมรับซื้อเต็มราคาหรือบางที่นะครับผมให้ค่าแนะนำในการรับซื้ออีกสมมตินะครับผมรับซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล 200,000 บาทผมจะไม่หักค่าธรรมเนียมเขาเลยนะครับผมก็จะให้เงินเขาเต็มเลย 200,000 บาท และหลังจากนั้นผมก็จะเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล 200,000 บาทเนี่ยไปขึ้นเงินรางวัลนะครับที่กองสลากโดยผมนะฮะจะโดนหักหน้าที่จ่ายหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยไป 0.5% เพียงแค่นี้เองนะครับเงินของผมก็จะกลายเป็นเงินขาวเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเกิดจะมาตามสืบผมเนี่ยมันสืบไม่ได้อยู่แล้วฮะเพราะลอตเตอรี่เนี่ยไม่มีใครมาสืบแน่นอนครับว่าผมไปซื้อที่ไหนมาอะไรยังไงไม่มีใครตามต้นตอได้แน่นอนและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการฟอกเงินที่ใช้ลอตเตอรี่เป็นเครื่องมือนั่นเองครับ